ผู้ใดที่แบบอยากมาเป็นเขยฝั่งนี้ก็คอมเมนต์มาได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ ผมบ่าวนายสาระดีโอครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากพู้นครับยมราชว่าสิเข้าไชบัวทองครับ มืดครับทุกๆคนครับ มืดก็เลยแวะซื้อกับข้าวกับน้ำครับ นี่ครับ <laughs> คักกันเนาะบัดนี้ แต่ว่าตั้งแต่เจ้ามาอยู่นี่ข้าวเครื่องของคืออันนี้ดีขึ้นเนาะ เออ มีคนยกคนเมี้ยนคนหยังซอยเนาะเจ้าเนาะบัดนี้
แม่นเลย
ขายกับข้าวพร้อมเดะแต่ก่อนนี่บ่ได้ขายเนาะ
เออ
ขายแต่อันนั้นธรรมดา ผักหญ้าขายอยู่บ่วะ อ้าวจื่อบ่ได้เว้ย
ขายอยู่ ขายอยู่แต่มันบ่หลายส่ำนี้
แม่นบ่ ว่าจั่งซี้เนาะซุมื้อมีคนซอยแล้ว
อือ
เฮ้ย จับเจือเจ้านี่โชคดีแรงนะครับทุกๆคนครับวันนี้ก็ซื้อน้องเพิ่น60,000ครับทุกๆคนครับ โตสิจ่ายเราเท่าใดบัด60,000สมมุติเราถูก20,000นี่เอาโตหนึ่งฮะ
ได้ 10,000 ได้ 700,000 ได้
โอ้
1,400,000
โอ้ ล้านสี่ก็เป็น2,000กว่าบาทเลยติซั้นนี่ 2,500
1,170
เกือบ3,000พู้นเดะเนาะล้านหนึ่งอะเนาะ ล้านสองสองสองล้านเอ๊ยล้านสี่บ่ ล้านสี่เกือบ3,000แล้วก็ถ้าเราถูก10,000เดะ
ได้ 700,000
อ๋อ คันซั้นสมมุติว่าเราถูก40,000เนาะ เอ๊ย เราถูก20,000เนาะ
ได้ 1,400,000
เออ เอามาซะ บ่เอาเงินนั่นแหมล้านสี่หั้น
<laughs> 8 โมงครึ่งมาเอา
<laughs> บ่ โอ้ย สมมุติก่อนบ่ได้บ่
ฮะ
สมมุติก่อนบ่ได้บ่
ได้
สมมุติแบบเอาเงินมาให้เราซะก่อนหั้นนะ
<laughs> ถ้าเอา 8โมง
<laughs> ถ้ามันบ่ถูกเราสิเอามาคืนดอก
ถ้าเอา8 โมง
มื้อใหม่ เนาะ
<laughs>
<laughs> น้องทองดำครับทุกคนครับ ทองดำขีดลึบครับ <laughs> ถ้าผู้ใด <laughs> แม่นแท้อยู่บ่นี่หือ ฮึ
บ่แม่น
เอาเราเว้าเล่นซื่อบ่
บ่แม่นแล้วคิดลืม
บ่ทองดำหยังซะ
ทองดำละลา
<laughs>
<laughs> อ๋อ อายุเท่าใดล่ะเจ้า
18
หือ
18
ป๊าด เป็นสาวแล้วทุกคนนะ เรียนจบแล้ว
จบปีนี้
โอ้ จบแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ผู้บ่าวก็บ่ทันได้มีสิไปไสบัดนี้ เจ้าเฮ็ดเวียกหยังบัดนี้
เฮ็ดนา <laughs> ดำนา
ฮะ เฮ็ดนาบ่ เป็นอยู่ติดำนา
เป็น
เออ บ่อยากเชื่อเด้อเว้ยเบิ่งน้องทองดำ แต่ชื่อก็บ่อยากเชื่อล่ะ ชื่อทองดำแต่เบิ่งคนครับทุกๆคนครับ ดำสมชื่ออยู่บ่ <laughs> โอ้ย ขาวขาวเสื้อเพิ่น <laughs> ถูกใจ
เสื้อขาว
เออ ให้เบิ่งคักๆเลยครับทุกคนครับ สาวขายเลขบ้านป่ากล้วยทงครับ เมืองไชบัวทอง แขวงคำม่วน สป.ลาว ทุกคนครับ น่ารักบ่ครับ แต่ผมก็ว่าน่ารักอยู่ แต่ผมเบิดสิทธิ์แล้ว <laughs> ให้ท่านผู้ชมซะ <laughs> ถ้าผู้ใดก็สนใจก็คอมเมนต์มาได้ครับ หรือว่าผู้ใดอยากพ้ออยาก จั่งใดล่ะ อยากสนับสนุน อยากมีของฝากของต้อนน้องเพิ่นก็คอมเมนต์มาได้ครับทุกๆคนครับ <laughs> ผมสิเอามาส่งให้เบิ่ง <laughs> สิถ่ายให้เบิ่งอีกน้องทองดำขีดลึบ บ่แม่นบ่เพิ่นเลาหยอกซื่อๆเดะน่ะแต่พอเลาหยอกเดะน่ะ
โอ้ เรายอดได้ซื้อ บ่แม่นเลย
<laughs> จักเราก็เชื่อล่ะเนาะ อืม
<chuckles>
<laughs> น้องดำขีดลืมอายุ18ปี <chuckles> ผู้บ่าวก็บ่มีครับโสดดำนาผู้เดียวกับแม่สองคน <laughs> คนไถนาก็บ่มี บ่มีแรงผู้ชายมาช่วยพ่อว่าซั้นก็ผู้ใดที่แบบ อยากมาเป็นเขยฝั่งนี้ก็คอมเมนต์มาได้ครับ คืออย่างที่บอกล่ะครับทุกคนมาเป็นเขยมาฝากมาต้อนมารู้จักอยากได้ของฝากของต้อนมาให้เพิ่นก็คอมเมนต์มาได้ครับทุกคนครับเดี๋ยวผมก็สิจัดให้ครับสิพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งสิพามาเบิ่งชัดๆครับทุกคนครับอันนี้มันอยากกลางคืนเนี่ยมันจะบ่อยากอันนั้นปานใดหั้นนะเห็นบ่คักปานใดนะ อยากมัวนิดหนึ่งครับเพราะว่าก็เป็นกล้องมือถือพร้อมเดี๋ยวคันแม่นมายามกลางวันนี่ผมจะเอากล้องดีๆถ่ายให้เบิ่งแล้วก็ให้น้องเพิ่นดำนาให้เบิ่งครับทุกคนครับ อยู่เรือนนี่เพิ่นบ่ได้ขายแต่เลขเดะครับ ก่อนที่จะดำนานี่ เพิ่นไปไถนาฮุดให้แม่เพิ่นพร้อมพู้นเดะ <chuckles> แม่นอยู่บ่ <laughs> เรือนเพิ่นบ่มีรถไถเด้อครับทุกคนครับไถเอาควายนะ <chuckles> เกิดทันอยู่บ่ <laughs> เกิดทันอยู่บ่เอาควายไถนาบ่ทันเนาะบ้านเจ้าก็เบิดแล้วเนาะซุมื้อมีแต่ไถนั่นแหละ
บ่ทัน
อะบัดนี้ ยิ้มก่อนยิ้มก่อนรับเงินยิ้มก่อน <laughs> โอ้ใบเลขว่ะอ้ายเอาเงินเอาใบนี้มาเอาเลยเนาะ
ขอบใจเด้อ โดย
เออมื้ออื่นสิมาเอาเด้อ จื่อไว้เด้อ2363จื่อไว้เด้อภูเวียงเจ้า เออ คันแม่นข้อยบ่ได้มานี่เจ้ารับเงินแทนข้อยเด้อ
มื้ออื่นมาเอาเงิน
เออข้อยถ่ายรูปไว้ส่งให้เจ้ารับเงินกับเลาเด้อจื่อไว้เด้อ
โดย
ถ้าเจ้าบ่จ่ายนี่ข้อยบุกฮอดเรือนเด้
<chuckles> จ่าย
<laughs> ถ้าข้อยบ่ได้มาก็จ่ายไว้นำเลาหั้นล่ะ
โดย
ข้อยผ่านมาก็จั่งสิมาเอาเลา อันนี้คืออีหลีเดะนี่ทุกคนครับผมมั่นใจได้ว่าผมสิถูกครับทุกคน ทุกคนครับนี่ครับผมก็เบิ่งให้เบิ่งคักๆชัดๆครับสุดท้ายตอนที่จะปิดคลิปครับทุกคนครับ ก็สิให้น้องเพิ่น ปิดคลิปให้ครับทุกคนครับ <laughs>
<chuckles>
มีหยังสิเอิ้นคนมาซื้อเลขนำอยู่บ่ ฮะ
มี
<chuckles> เอิ้นเบิ่งดูบัดห่ามีคนอยากมาหามาเยี่ยมมายามมาเบิ่ง มาอุดหนุน <chuckles> เออ
ไปสิมาก็มาได้
เออสิมาก็มาได้
มาลิ้น
มาลิ้นซื่อๆก็ได้แม่นบ่
ปีใหม่สงกรานต์
ได้แม่นบ่
ปีใหม่สงกรานต์
ยินดีต้อนรับหวะ
โดย
เออสงกรานต์ไปนั่นเนาะ
<chuckles> ไปถ้ำนางรอด
ไป ถ้ำนางรอด
แวะมาลิ้นได้
เออ ครับทุกๆคนครับบัดนี้ก็สมมาพาควรครับทุกคนก็ร่วมกับเพิ่นกับน้องเพิ่นโดนเติบให้น้องเพิ่นกดติดตามเพจกดติดตามช่อง YouTube ครับทุกคนครับ นี่แหละครับ น้องทองดำขีดลึบ <laughs> ถ้าคุณหัวเราะแซวเลย
ขี้
พ่อเจ้าเลาก็เว้าคือดอกทองดำขีดลึบแล้ววะ
ได้นามสกุลใหม่
นามสกุลใหม่ ทองดำขีดลึบอันนี้ก็บ่แม่นอันนามสกุลจริงเนาะเป็นเว้าเล่นซื่อๆเนาะ
โดย
<chuckles> หยอกกันเล่นกันทุกคนเอาเป็นฉายาซะเนาะฉายาจังซี้เนาะ <chuckles> ฉายา
ขีดลึก
ขีดลึบ <chuckles> สมพอเด้อเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นหัวเว้ยบัดนี้ อะสมมาพาควรครับก็อุดหนุนน้องเพิ่นไป 60,000 เนาะ
โดย
60,000 ครับทุกคนครับมื้ออื่นผมก็สิมาเอาเงินครับ <chuckles>
ล้านสี่
1,400,000 บ่เดะคันถูกนะ 1,400,000 โอ้แต่ว่าเปลี่ยนใจเว้ยฝากไว้ในอั่นน้องเวียงคำดีกว่า
ผู้เองผู้เอง
เออภูเวียงโอ้ <laughs> น้องภูเวียงแหม
ลืมตลอดจ้ะ ลืม
ฝากไว้ให้เพิ่นครับทุกคนครับไสล่ะหลักฐานมาบิลการฝากมาให้เบิ่งเนี่ยให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่เขาเป็นพยานพร้อมอะนะ <chuckles>
โยกเอ๊ะ
อืมเขาเป็นพยานพร้อมเด้อเจ้าข้อยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเด้อนี่ฮ้านๆๆๆเสียแล้วเรียกข้อยว่าได้เงินแล้ว1,400,000บ่เดะห่า
อยู่ถึงใดวะ หาเลขมาเลยนี่
ฮ้านๆๆ
เป็นต้นแล้วเนาะ
ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งครับก็คือฝากเพิ่นไว้ครับเพราะว่ามื้ออื่นนี่ผมอาจจะไปทางอื่นครับอาจจะบ่ได้โง่มาหั้นนะคันถูกก็คือให้เพิ่นเอาเงินไว้ให้
เดี๋ยวก่อนเอเลข
ทุกคนครับ
อ้าวฉันเจ้าเป็นสายชาน
เฮ้อบิลเลขข้อยเสียบัดนี้
อยู่ใน เงินหันแหละ
เรียนอยู่ในกระตาคนนั้นเนาะ
เจ้ารับผิดชอบเลย
เคยหุงข้าวกระตา
คันเขาบ่จ่ายเงินข้อยเจ้าจ่ายเงินข้อยเด้อบัดนี้
ได้
ว่างหั้นน่ะเลาบอกว่าเลาสิจ่ายก่อนมาเจ้าเอามา <laughs> จื่อได้อยู่ดอกเนาะ
ค่อยโจทย์ให้ไหมก็ได้ค่ะจำนี้นะ เออจื้อเนี่ยแม่เลขกับน้องกระปุกที่นี่
เออ เออ <laughs> นี่แหละครับทุกๆคนครับก็เป็น
เลขตัวนี้นะ เลขตัวนี้ว่ามีปัญหานี่
หม้องที่มาคันผ่านมานี่ผมก็สิแวะซื้อเครื่องซื้อของอุดหนุนเพิ่นครับคนรู้จักอันนี้กันรู้จักกับพ่อเพิ่นพร้อมอันนี้พร้อมครับก็เคยมา
ถ้าว่าเลขโกดเลขกันโกดนั่นล่ะ
แวะ
นี่นะอยู่กับต้านี่นะของเงิน
ซื้อข้าวซื้อน้ำอยู่นี่ครับทุกๆคนครับ
โตในเด้อ
บ้าน
อันนี้นี่
ป่ากล้วยทงเมือง
นี่มาหน้าอยู่นี่ก็ได้
อ๋ออยู่หั้นบ่อยู่หั้นบ่ เมืองไชบัวทองแขวงคำม่วนสป.ลาวครับทุกคนครับ
เอาเป็นนั่นนี่นะ ไม่เมื่อหงายไม่เห็นยังจะฟาด
แล้วเอ้ยอันนั้นเป็นเพลงปิดแล้วเลย
เก้ของมานั่ง
ปิดแล้วเลยต่อ
นี่เป็น 10,000
อืม
ฮะปิดแล้วเว้ยบัดนี้เมือแล้วบัดนี้
เด็กปิดแล้ว
น้อง
โด5,000เลย
ทองคำทองดำ
ทองดำ
ขีดลึบ
ทองดำทองดำ
เขาก็ชื่อให้บ่ได้คือโตเจ้าเนาะ ชื่อก็ได้
คนบัดกล่าวค่ะ
ก็เอาโอเคครับมื้อเดี๋ยวก็ผมก็สิได้เดินทางต่อครับซื้อข้าวซื้อน้ำเมื่อกี้ก็อุ่นเรียบร้อยครับก็ฝากบิลเลขเพิ่นไว้เพิ่นเอาเงินไว้ให้ก็ให้น้องทองดำเพิ่นจ่ายทางพู้นครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับอย่างที่บอกนะครับทุกๆคนครับผู้ใดสนใจอยากมีของฝากของต้อนน้องเพิ่นก็คอมเมนต์มาได้ครับผมสิเอามาส่งให้ครับทุกๆคนครับแล้วก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งครับหรือว่าผู้ใดอยากมาหาก็มาได้ครับผมสิพามาเลยนำหาให้พ้อเลยเนาะ
คนไทยอะไร
<laughs> ไปบ๊ายบาย
วิ่งนี้
ขอบใจ <chuckles>
บ๊ายบายบ๊ายบาย